ปีใหม่นี้หารถดีๆกลับบ้านสักหนึ่งคันนะคะ สวัสดีค่ะ นนนี่จาก เอ็ม จี ชอเอราวัณ New MG ZS รุ่น D ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีอะไรให้กับลูกค้าในความคุ้มค่ากับปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างค่ะ กระจังด้านหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ของ เอ็ม จี ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light เองค่ะ ล้ออัลลอยขอบ สิบหก นิ้วจากโรงงาน รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ smart key และระบบ push start ให้กับคุณลูกค้าด้วย ดีไซน์ด้านท้ายโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตกับ New MG ZS รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายกว้างมาก ๆ เลยค่ะ สามารถเก็บสัมภาระแล้วเที่ยวเดินทางปีใหม่ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ด้านท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยและกล้องถอยนั่นเองค่ะ ดีไซน์ภายในหรูหราพร้อมเบาะหนังสีทูโทนดำน้ำตาลนั่นเองค่ะ และยังมีหน้าจอมีเดียขนาด สิบ นิ้ว พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ คุ้มค่าแถมราคาประหยัดขนาดนี้กับ New MG ZS รุ่น D ปี สองพันยี่สิบสองน้องนนนี่จัดโปรโมชั่นออกรถดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ปีใหม่นี้หารถดีๆกลับบ้านสักหนึ่งคันนะคะ ซื้อรถ เอ็ม จี ต้องซื้อกับน้องนนนี่ เอ็ม จี ชอเอราวัณเท่านั้นค่ะ